เอ็กซ์ อาร์ เหรอเฮ้ยอยากได้ เอ็กซ์ อาร์ จริง
สีแดงน่ะ
อยากได้ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ครับวัยรุ่น
แต่คอมมันจะเครื่องสีแดงเคสก็สีแดง
อยากได้โฟนสิบสามครั้ง
ไม่เออเฮ้ยอยากได้ iPhone สิบสาม iPhone สิบสามมันเฟี้ยว
อยากได้โทรศัพท์เลดบีนาบี
เฮ้ยไม่ให้มันของกูนั่นน่ะ
เย้ มีแมวมีแมวโอ้ยมีแวว
หมายถึงโทรศัพท์โทรศัพท์ครับไอสัตว์โทรศัพท์โทรศัพท์
มีแมวก็มากู อืม
มึงคิดอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
อ่ะ
เราจะตั้งชื่อเกมเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดันแรงเหรอ ดันแรงตึงๆดันแรงสุดโหด
อ๋อ เขาคิดเหรอ
ดูจากทรงก็ไม่น่าจะดันแรงอะ
อ๋อ
อาร์ โอ วี เหรอไม่เอาอะไม่ได้เป็นสปอนกูไม่เอาไม่ให้แท็กหรอก
ดันแรงกับพี่เอลิกโชว์ตึง
ไม่เอาอะ เออกูตั้งชื่อตอนนั้นอะ
ไม่เอลิกเอลิกไม่ค่อยตึง
เวลาถ่ายสดอะ ที่สองกันยา
แล้วเขาเอาหน้าแล้วเขาเอาเขาซานต้าหรือหน้ากากอันนี้ดี
แต่กูใส่ภาพกูอะเอาภาพเลยดิ
เอาแต่
เอาภาพนี้แล้วกันโชว์ฟันไปหนึ่งที <laughs> โอ้ยฟันโคตรห่างอะกูอยากจะดัดฟันมากเลยว่ะ ห่างเกิน
ไม่ไม่แล้วเขาใส่อันนี้ดีไหม
ใส่อะไรก็ใส่เถอะวัยรุ่นเชิญนำสบาย
เดี๋ยว
โอเค stream แล้วอย่าลืมเข้าไปดูนะครับ
เราแป๊บ
stream นะครับวัยรุ่นก็อย่าลืมไปติดตามดันแรงสุดโหดเชิญนำสบาย
ใจเย็นไว้เลย
เปิดเครื่องเดียวพอไม่ต้องหลายเครื่อง
เฮ้ยคนนี้เขาอยากเรื่องเกงเลไลท์อ่ะ
เอ้ยอุลตร้ามาสวยอุลตร้าเราได้เล่นกับเอลิคคันโตนะ
เอลิกเจอตึงฮัลโหล
เฮ้ยไอมิกมาแล้วไอมิกมาแล้ว
บ๊ายบายเอลิกคันโตนา
<laughs> ลาก่อนคันโตนะบ๊ายบาย เอลิกคนเต็มแล้วเพื่อนรัก <laughs> เอา
คำเล็กๆที่ยิ่งใหญ่
<laughs> เขาเรียก
บ๊ายบาย
เอลิคคันโตนะบ๊ายบาย
เฮ้ยอยากเล่นด้วยอ่ะ
คนมันจะเต็มแล้วดิ เฮ้ยไอมิกไอมิกเอ้ยมิกไม่เล่นหรอกช่างแม่งเถอะ
ไม่เราเชิญมิกเขาเชิญมิก
ไม่ต้องไม่ต้องเชิญใครแล้วอุลตร้าบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาของมันก็น่าจะแบบ หลายชั่วโมงก็เลยก็เลยไม่หรอก
หน้าตีเราเต็มแล้ว
เออเป็นไงล่ะคันโตนาบ๊ายบาย <laughs> คันโตนากูไปแล้ว ไม่นะคันโตนาฉันรักนายไม่อยู่เพื่อน <laughs> มันทั้งทั้งหัวใจเหลือเกิน
เป็นมา เอลิกตัวตึงมาก็เนี่ย
ไม่เป็นชื่อเถอะคันโตนาเชื่อกูเฟียวสุด
เอลิกเสียงเหมือนเด็กน้อยเลยไง
เออเอ้ยพูดไม่ได้ stream อยู่ stream อยู่เฮ้ย
ขอโทษครับ
เฮ้ยพูดมันพูดอะไรไม่ดูเลย เนี่ยถ้าเกิดคนดูถึงนะแหมเฮีย ไม่มีใครดูเลยเศร้าอ่ะ กดเถอะสี่สี่สองสี่สาม
เล่นด้วย
เวอร์สี่สามเวอร์สี่สาม
เอลิกเอลิกเอลิกเอานกมาเอลิก
เอลิคาโตนาต้องมาเอลิก
เนี่ยก็เขานกมาแล้วไง
โอเคโอเคเอ้ยมันนึงพี่เปลี่ยน skin โน้ตก่อน skin นี้มันไม่เท่ว่ะ เอา skin นี้แหละโอเคไปเลย
เยสเยสเอาว่ะ
เดี๋ยวเอ้ยชุดนี้ชุดนี้ไม่เท่ชุดนี้ไม่เท่แป๊บนึงนึงใส่กล้ามท้องแบบกล้ามท้องมีกล้ามท้องอยู่ นี่เป็นไงกล้ามท้องกูเฟี้ยวเปล่า เห็นหัวนม
ผมก็มี
เห็นหัวนมสองรูเลย
ผมก็มีกล้าม
เฮ้ยเดี๋ยวชวนมิกดีไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค
ไม่ต้องเชิญใครทั้งนั้นอะวัยรุ่น เชิญใครไม่รู้เชิญมั่วนะเฮีย กดเลยกดเลย รอพี่เขา on เกมแล้วเอลิกโชตือก็ bye bye นะ เพราะว่าตีเต็ม โอเคครับก็จะเป็นดันแรงสุดโหดของวันนี้นะครับ นั่นก็ไม่สำคัญตึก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  นั่นก็ไม่สำคัญ เนี่ยถ้าเกิดคนดูถึง ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวตั้งแต่แรกเจอ เย้
ทีมเรามีหัวนมสองข้างเลย
เย้ตัวเฮ้ยโลเกตเล่นไหมครับว่ะอยากดูว่ะโลเกตกูเอาเรื่อง
พี่เกมดูพี่กับผมดิ
อะไรเล่นสร้างของบอกหนึ่งหนึ่งบอก เอากลาง stream ไปเลยเอากลาง stream ไปเลยแล้วก็ไปย้อนดูสนุกแค่ไหนดูกูเล่นน่ะ ขอร้องอย่าเจอเด็กปากดีกูไม่ชอบกูบอกเลยถ้าเกิดอุ้ยเย็ดไอ้เวอร์ เย็ดตีตึงว่ะเย็ด ตึงนักหรอตึงนักตึงหนาเห็นเขาได้พูดล่ำลือกันน่ะ สำคัญตึงตึงตึง
เย็น
เอลิกอย่าไปแอคหน้าเขาเอลิกเดี๋ยวโดนยิงไม่เอาฮาเลยนะ
โอเค
เอเอเอลิกยังไม่ตึงคออย่าไปแอคนะเขา
เออเอลิกไม่ตึงพออย่าไปแอคหน้าเขาเดี๋ยวเขาด่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เดี๋ยวเขามาทักมาด่าเราเอ้ยทำไมตีมึงนี่กู วงฟ้าวัยรุ่นเอลิกต้องไหวนะถ้าเกิดเอลิกตายก็ bye bye
บ๊ายบาย
<laughs> อะไรกันครับเนี่ยวัยรุ่น เอฟ เอฟ
เขาจะเล่นให้เต็มที่
ได้เลยเอลิกอย่าทำดิ หยุดแบบเอ้ย
มันมีคนอ่ะ
หวั่นเหรอหวั่นเหรออย่าหวั่นสิ
มันมีคนอยู่ข้างหลังด้วย
<laughs> ไม่ต้องกลัว
อู้
เฮียโคตรเยอะแคมป์ปะ เอาไงดีใส่เลยวะมาขนาดนี้ก็ต้องเอาแล้วละ
ใส่เลยดิ
ไอ้แต่มันไม่เหมือนสองคนไหนเวอร์คือแม่งกดสี่อ่ะคือแบบตีมันจะออนเยอะมากเว้ย
เขาก็เหมือนสองอะพี่เกมเอลิกมาก็ไม่มีประโยชน์
โอ้โหแรงเกินแรงเกินวัยรุ่น
อืม
ไม่ด่าเอ้ยทำไมกูลงมาทำไมกูได้ของดีวะอ๋อกูลืมไปกูมีเสบียงนี่หว่าเออมันมีเสบียงมันจะได้ของอยู่ เฮ้ย
โอ้ยโคตรตื่นเต้นว่ะ
มึงจะติดเล่นเพื่อเล่นเกม ไม่ได้แข่ง Free Fire ใช่ไหม
เป็นเกมเลย
ไอเวอร์ดัก น้องชาย เวอร์ไม่มาทางกูเวอร์
ผมไม่มีปืนดิผมมีแต่คา
มีปะ เดี๋ยวกูอ้อมหลังให้
ระวังนะถ้าตายคือจบอ่ะ
หนึ่ง
มาดิ
เย้ตรงนี้มีบาเลตเอาปะ
ล่วงล่วงเอาเอารอก่อน
ขอเขาเล่นสไนเขาเล่นสไนทั้งเกม
ได้เอ้ยได้บาเลตพี่ได้บาเลตอีกกระบอกอุ้ยมาดิ เฮ้ยไม่ได้สองกระบอกเลย
เกมขอเล่นผมขอเล่นคา
พี่ขอสไนเอ้ยหลังเข้า หลังเอลิคันโตนามี
ผมมีตัวพี่
เฮ้ยไม่เอาคิวว่ะเฮียเอลิกเอลิกบาเลตเอลิกบาเลตอยู่ไหนบาเลตอยู่ไหน
นู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนี้
เอานู่นอยู่นี่มันตรงไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงนั้น
พี่เตรียมขอนคานะ
เออเอาเลยเลยเอาเลยเลยเลยกูขอสไน
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
พี่เตรียมบาเลตตรงนี้
เสียละ สวย หมดเมืองว่ะเฮ้ยถอยเลยถอยเลยถอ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 ยเลยถอยเลย
พี่เตรียมผมเล่นคาของแต่ง
เอาเลยมึงมาบาเลตอีกก็บอกหนึ่งเลยมึงเอาเลยเอาเลยเอาบาเลตเลย กูจะบาเลตสองกระบอกเลยเอาเลยเอาเลยบาเลตเลยบาเลตเลยเฮียทั้งตี้บาเลตทั้งตี้กูบอกเลยตึงจัดอ่ะ
คามาแรงกว่า
ไม่ประเด็นคือตัวชาร์จจะมีตัวเดียวคือเอลิกขับตัวหน้าเว้ย
โอ้ยถ้าเอลิกครับยังไงก็
ไว้อยู่ไว้อยู่เอลิกเอลิกไว้อยู่ เอลิกซามาริเก
ประจำประจำประจำจะเป็น ตัวตัวประจำหลักใช่ป่ะ
จะเป็นพี่กับเองสองคน
ตอนแรก อืมแต่ตอนนี้ต้องเป็นเอลิกต้องยกให้เอลิกก่อน
ความหวังที่เอลิกคันโตน่า เอาหน่อยน้องรักเอาหน่อยเพื่อนรัก คันโตน่า
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แม่งมีตัวชาร์จ ผมไม่โดนอะค่ะ
แหมเฮ้ยเมื่อกี้พี่
โคตรไม่เอา
คิดดิ
พอแม็ก
ซองควง
ไอเวอร์
เจ็ดได้อยู่
เวอร์คิดดูฟาร์มาชาร์ลูกซอง <laughs> สุดยอด อย่าหาทำนะครับฟาร์มาชาร์ลูกซองอ่ะเดี๋ยวโดนเขาด่าเอานะ เหมือนไม่อยาก
แม่
เหมือนอุ้ย ล่วงมาดิ
ไม่แต่งก่อนเลย
เอ้าเออแต่งตัวเหมือนในขวัญเลยว่ะ เอ้าตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอเนี่ยทั้งเมืองมีตัวเดียว
นอน
เอ้าลงไปนอนกับรามมะม่วงแล้วนะเราอะ ไม่คุยกับรามมะม่วงก็ไม่บอก
เอ้ยไม่เอาไม่ไม่หนูบาเลตละ
เอ้าอะไรเนี่ยเฮ้ย มันจะเปลี่ยนใจดิวะคือแบบการตัดสินใจคือการเล่นเกมที่ดีที่สุดในโลก
เมื่อผมตอนแรกจะเล่นบาเลตคู่ไงแต่ไม่เอาดีกว่าเล่นคาดีกว่าคากับบาเลต
ไอเวอร์ไปดู เวอร์มึงไปดู stream มึงดิว่ากูสับรัวแค่ไหนอ่ะทุกคนใช่ไหมเฮียเฮียถ้าเกิดผม stream นะผมจะเอากล้องมาไว้ตรงแขนอะและให้ดูว่าผมเล่นในคอมจริงไหมเดี๋ยวหาว่าไม่จริงเดี๋ยวกูต้อยเดี๋ยวกูเค้กกลับบ้านให้หรอก ชอบหาว่าไม่จงไม่จริง ให้กูเอากล้องมาเปิดตรงนี้เลยไหมสดๆเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาเลยไหมแล้วก็ไปย้อนดู stream ว่ากูเล่นในคอมจริงหรือเปล่ากูเล่นยังไงว่ามันเล่นยังไงอะไรเงี้ย
แต่พี่เล่นในคอมจริง
อยากให้ผมสอนก็ทักแชทมาได้นะส่วนตัว หลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย แต่ไม่มีคนดูนี่ก็ไม่เอานะ
อยากได้มินิวซี่อ่ะ
ใช่หรอ
ก็เล่นดิ
<laughs> เป็นไงล่ะโดนเอลิกสวนไปดิเฮ้ย เชื่อฟังหัวหน้าทีมหน่อยคันโตน่าสั่งแล้วเฮ้ย
ครับขอโทษครับขอโทษครับ
ครับ
เฮ้ยเย็ดคันโตน่าคันโตน่าขอโทษเอาเรื่อง เฮียไปมึงนะพี่
โอ้ยมินิซี่อยู่ไหน
แมมพี่ดูงานก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแชร์ลิงก์ไปให้แช็กกี้คนกินผีเดี๋ยว
แชกี้คนแดก
คนกินผีคนแรกทีไม่มีคนดูเลยอะเศร้าอะ เศร้า
ข้อที่ดีที่ใครใครยังไม่มีความสาม
เออไม่ได้ดู เราต้องแชร์ไปให้พิทยาธร ส่งไป
ชอบเสีย
แชร์ได้กูแชร์ได้กูแชร์ได้แชร์ให้แช็กกี้โคนกิน เย็ดแม่ง
คนแดด
เจมส์แล้วแพ้เจมส์แล้วพี่แกชื่ออะไร
เฮ้ยพี่เจมส์เป็นตัวขับรถ
เฮ้ยใช่เหรอเอาเอารถมามาดิกูอยากได้ว่ะ รู้สึกว่าอยากจะแดนอะไรสักหน่อย อยู่ไหนอยู่ไหน
ตอนนี้แหละ
ใช่เหรอเราเอ้ยแล้วเรามัน
เนี่ย
เปิดโคโน่ทำไมอะวัยรุ่น ระวังมันขับทะลุระวังมัน
ไอ้ลิกเปิดโคโน่ทำไม
ระวังระวังมันขับทะลุระวังระวังอย่าหยวกไอ้บอกูกูกูมีประสบการณ์มามากพออยู่หลังระวังต้นไม้ อ้าว
อุ้ย
อุ้ยชิบหายแล้วปิวเลยกู เฮ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักเฮ้ยเอาดิสวยเฮียกูโดนต่อยหมวกหลุด
บอกแล้วอีลิกอีลิกเรียชัดจริง
กูบอกว่าอย่ายิงรถกู รถกูจะเก็บไว้เล่นเฮ้ย เฮ้ยมีตัวเฮ้ยมีตัวเว้ย
อีแม็กแป๊บกระสุน
โอ้โหอะไรวะ เวอร์ชัดเลย โอ้โห
มาดิ
กูเปิดโคโนฟรีเลยอย่าอย่าเพิ่งมาดิเอาตัวก่อนมีตัวมีตัว
โอเค
เฮ้ย
มาเล่นบาเลตระวัง
บาเด็ดอะไรคารัดคารัด
อุ้ยมันเลยขายพี่เจมส์ตายวะพี่เจมส์พี่เจมส์
กูมีโลโบกูมีโลโบกูไหว ให้มันหนีให้มันหนีให้มันหนี
ระวังด้วย
น่าจะถอยแล้ว
มันมันอยู่หลังหินเอาดิเอาดิมาหน่อยมาหน่อย
พี่เจมส์เล่นสไนด์กับ ผมไปแลกเกาะแป๊บ
มาดิมาดิ ไม่มาดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอยกูอย่าเพิ่งถอยเอาก่อนตัวเดียวตัวเดียว
แตก
เอลิกมีไอ้บอลป่ะ
ฮะ
มีไอ้บอลป่ะมาหน่อยมาหน่อย เอ้ยมาหน่อยดิโอ้ยอย่าเพิ่งถอยอย่าเพิ่งถอยเอาไม่ได้ตัวเดียว
เขาไม่มีไอวอล
เอาคิวหน่อยเอาคิวหน่อย
ผมมาแล้วพี่เจมส์
เฮ้ยมีตัวโดด
ผมมาแล้วพี่เจมส์
มีมีตัวโดดล้มอยู่โฟชิโนะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งต่อหน้าต่อตาอีกแล้ว เอาหนูไม่เอาหนูจะกินปลาหมึก โอ้โห
พี่เจมส์มาให้บอกพี่พี่มีกี่ลูก
มันจะดอลลี่อะไร โอ้ยนอ เอาดิใส่เลยตัวเดียว เอาดิมามาดิ
ตรงไหนอุ้ย
ล้างหินล้างหิน โอ้โหเว้ยชุบได้เว้ยเว้ยชุบได้ยายมันสมกูชุบได้ชุบได้ โอ้
ไม่เป็นไรพี่เจมส์
โอ้ย ไม่
เอลิกเอลิกยังมีนี่พี่อยู่
ไม่โอ้โหเหี้ยสไนกู ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่เจมส์
ไม่เป็นไรเหี้ยอะไรสไนกู แม่ มันมีตัวเดียวกูก็บอกให้มาทำอะไรกันนี่เหี้ย
ไม่ผมมาแล้วดิอิลิกอิลิกผิดผมไม่เกี่ยว
โอ้ยไปเก็บโทเค็นเฮ้ยโทเค็น โอ้ยไม่โอ้มึง
เขาไม่มีโทเค็น
ต้องศพกูไง โอ้ my god โอ้ my god ตายวอ อย่าไปอย่างนั้นสิ สุดยอดมันฟ้า แม่งเอ้ยเหี้ยตัวเดียวมึงจะเอากันไม่ลงจริงเหรอ หนีไปเลยหนีไปเลย หนีไป หนีไปคาโตน่าหนีไปชูบไม่ใช่
เอลิกหนีไปชุบเอลิกหนีไปชุบอย่าวิ่งแบบนั้น
ไม่ ไม่ใช่ โอ้
โอ้โหโอ้โห
ย โอ้ยกูจะเอามันลงไหมเนี่ยวันเนี้ยก็มีเป็นชั่วโมงอะ เอา
เอลิกช้าเลยเอลิก
เฮ้ยอย่าไปมัน บายบาย โอ้โหเย้ยไปเปิดโค้ดโหตรงนั้นทำไม เอลิกไปตามหลังตามหลังเออไปเลยดันเลยอยู่หลังไอ้บอยไปไปไปชาร์จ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 ซ้ายซ้ายซ้ายมันมาซ้าย โอ้
อุ้ย
เอาแม่งไม่ลงอะเนี่ยโอ้โห
อ๋อ
โอ้ เฮียตัวเดียวจะเอาไม่ลง
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
โอ้
ไปเลยไปเลย
เฮียตัวเดียวจะไม่ลงจริงเหรอวะ เวอร์ไปเก็บศพเอลิกเวอร์ไปเก็บศพเอลิกก่อน ไปเอาศพเอลิกเวอร์ เอาไม่ได้น้องรักกูเชื่อมั่นเอาวิชาสไนกูไป เอาวิชาสไนกูไปน้องรัก ไอ้วอลมาหมดแล้วเวอร์ เอาดิมามึงแข่งอุ้ย กระดักระเบิดระวังระวัง กระดักระเบิดเวอร์สไนสไนไม่เดียวขอไม่เดียวคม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  เฮ้ย เออมาดิมาดิเหี้ยแม่ไม่ได้ตึง
เฮ้ย
เกือบไม่รอด
ไปชุบไปชุบโอ้ยแม่งตัวเดียวเอายากเอาเย็นอย่างวะ
กระสุนกระสุนหายเลยอะ
โอ้
ไปเลยไปเลย
เก็บศพเก็บศพอิลิกก่อน
ตัวเดียวมันเอา
เพราะเขามีของเยอะ
ขึ้นห่านจูบใครก่อนอะ
ชุบกูชุบกู
ไม่เดี๋ยวชุบเจมส์ก่อน
เนี่ยตัวเดียวเอาไม่ลง
ระวัง
พี่เจมส์ผมผมมีผมมีกระสุนจีสิบแปดสองนัดสุดท้ายอะ
แม่เหี้ย ตัวเดียวมันจะเป็นจะตายเอาจริง
ไปเดี๋ยวแกไปชุบเจมส์ก่อนนะ
เอาแทบไม่ลงอ่ะกูบอกเลยกูว่าหัวเสียอ่ะเออ ว่ามียาผสมพี่อ่ะมีเยอะอ่ะที่รู้อ่ะ
มีมีสองกล้อง
ใช่เหรอเก็บยัง
ไหวอยู่ไหวอยู่
ยังเก็บมาแล้วอ่ะ
ระวังด้วย
ตัวเดียวไม่เอาเอายิน
คนเดียวมันเอาไม่ลงไอ้เหี้ยโคตรเถื่อนไอ้เหี้ย
เอาไว้ศพหาย หารถตอนนี้รถอย่างเดียว
รถไม่มีรถไม่มีรถระเบิดไอ้เวอร์วงบีบชิบหายแล้วเวอร์ขอยาดิ
ศพพี่ไงศพพี่เมียเยอะเลย
ใช่เหรอ อุ้ยไม่เก็บของเดิมๆว่ะอ้าวทำไมมันมีตาล่ามันมีตาล่าของมันด้วย แต่เกิด
ระวังศพมันนะ
เวลาแล้วการบอกระเบิดกูเห็นอยู่
สวย
ไอไอไอเวอร์ใส่กระสอบเสื้อเฉย
เออมันสมนี้มีวันหรือวะ
ได้ยัง
เวอร์มารับแบบดีเวอร์
รับเลยผมไม่ผมไม่มีรถเนี่ยผมวิ่งเข้าวงอยู่เลย
ใช่เหรอ อือหือเฮียวงแม่งไกลเปิดโคโน่วิ่งดีไหมเนี่ย
เปิดเลย
พี่เอา skill วิ่งเร็วมาอยู่ โอ้ยเฮียกูตายวงแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยกูตาย
กินเห็ดกินเห็ดกินเห็ดพี่เจมส์กินเห็ด
ไม่มีเห็นอะไรเลยยาสองกล่องแล้วบอกมีสิบสามกล่องไอ้เฮียมึงโดของกูไปหมดเลยเหรอ อะไรอุ้ย
มาแล้ว
เดี๋ยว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 ไป
ครับ
เออเดี๋ยวดูกินข้าวอยู่ ไอ้เวอร์เล่นเกมนี้เสร็จพี่ไปกินข้าวแป๊บนึง
ไม่รู้
ไอ้เวอร์กูหนีนะเวอร์กูหนีนะเวอร์น้องรัก
เอาเลย
มึงไหวนะ
พี่ลิกมีตัวเล่นชุบอยู่แต่ไม่ไหว
ไอ้เวอร์ไหวนะเวอร์มีตัว เมื่อกี้มึงโดนอะไรอะ
เอ็มพีสี่ศูนย์
วงโคตรแรงอะ
พี่เจมส์ผมผมโดนเอ็มพีสี่ศูนย์ชาร์จ
ใช่เหรอแล้วฆ่าได้ปะ
ได้คาสับคาสับอ่ะ
ทำไม่ได้นะครับวัยรุ่นอย่าหาทำ
ยังนั่งกินอยู่เนี่ยเอา
แล้วไม่ช้าแล้วล้างเองด้วยนะ
เออไล่อยู่แล้วพูดโ
เออล้างเองด้วยนะซิเวอร์ไอเด็กเป็ดล้างเองด้วยนะเออหยอกเล่น
ถูกมากอะ
ไอเวอร์ขอยาไอเวอร์กูขอยากูขอยามึงโดยาไปหมดเลยยาสิบสามกล่องไหนอะ
เห็นปะพี่เจมส์เห็นปะ
มีอยู่สามมีอยู่สี่
ผมได้ดู
มีอยู่สี่กล่อง ไปชุบเอลิกไปชุบเอลิกคันโตนามีโทเค็น
ไปอยู่ข้างห้าอันอะ
ให้ยากูมากล่องเดียวมึงเก็บกูไปสิบกว่ากล่อง very good
อยู่กับกล่องผมยังไม่ได้เก็บสักกล่องเลย
เอาใช่เหรอแล้วมันแล้วศพไหน จะเอามาทำไมโอ้ยเนาะมันเกะกะโต๊ะ โอ้ยบอกว่าอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวไปเดินไม่เอาเองเนี่ยแล้วพอมามันก็เกะกะโต๊ะคอมเนี่ย
ก็ตื่นเต้นนะไม่รู้เป็นไรอ่ะ
จะตื่นเต้น
อุ้ยมียูซี่
จะตื่นเต้นทำไมอะวัยรุ่น เล่นเกมวัยรุ่นเอ้ยเกมนี้เสร็จพี่ไปกินข้าวแล้วก็รอพี่เขามาเดี๋ยว เล่นเกมนี้เสร็จแล้วก็ขอไปกินข้าวก่อนนะครับวัยรุ่น
มาก
ไม่เล่นกับพี่เขาอย่าลงวงฟ้านะ
เล่นดี
ฮะ
เล่นเล่นกับพี่เขาอย่าลงวงเล่นกับพี่เขาอย่าอย่าลงวงฟ้านะคิดว่าเวอร์
ๆอืม
ตัดตัดเรื่องมาเลยเดี๋ยวไปเล่น save แต้มก่อน
ไม่ได้หมายถึงใครอะ
ไม่เขาจะเล่นกับพี่เขาเพราะตีมันเต็มแล้วเอลิอาจจะไม่ได้เล่นนะ
อ๋อ โอเคแม่แหละ
แต่ตอนนี้ยังเล่นได้อยู่
พี่เจมส์คาอย่างโกงอ่ะ
เวอร์กูว่าเปลี่ยนปืนเถอะแม่งจะชาร์จสองกระบอกมันเป็นไปบ่ได้นะ เวอร์มี ice wall ไหมอะ
ได้
ice wall หมดเร็วอะ
มีห้าลูก
เอามาเอามาลูกเดียวสองลูกโอเคมัน thank you เอ้ยอย่ายึดเอ้ยในในในวงเพื่อในวงเอานี่แหละ เนี่ยโคตรตึงอะวัยรุ่น เอฟ เอฟ you know เอาเฮ้ย
ไม่ปืนเลย
เฮ้ย
ไม่ใครมี
มันไม่
เวอร์เวอร์ลอยได้เวอร์ลอยได้
เราสายทนายเอา
อุ้ยอุ้ย น็อกหนึ่งมาดิ จ่อยกว่าดิ ไอ้เวอร์อย่าบัง
สับเลย
มันดาวหนึ่งละ ให้มันชุบกันว่ะโอ้สมเพชเนาะ ไอ้เว้ยระวังบนดูหลังไว้
เดี๋ยวเรา
เจ็บเจ็บ
ไอ้บนเขา
พี่เจมส์พี่เจมส์มานี่หน่อยพี่เจมส์
อุ้ย
ที่หมายปืนฉีดยากูไม่ได้เก็บมา
ในวงในวง โอ้ยกูก็บอกอยู่ให้เอาไปจีดามา โอ้ยหลังเข้าโอ้ยหน้าเราเว้ยหน้าเราเลยหน้าเราเลย
อยู่ในวงก็
เวกเตอร์ไอ้เหี้ยเวกเตอร์เลย เว้ยระวังเวกเตอร์สวยน็อกเฮ้ยรีบรีบรีบซ้ำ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 
พี่เจมส์ เฮ้ยมันมันทุบมันทุบตรงที่ได้
ดาว
บอกแล้ว
ตาย
ยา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 
มามาเฮ้ยเวอร์หน้าเราเวอร์
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
โคโน่กูพร้อมโคโน่กูพร้อมบอกเลยเล่นเล่นเล่นอดอปเล่นอดอป
เก็บกระสุนเก็บกระสุนมารัว
ลองมาถมลองมาถม พร้อมเอ้ยเวอร์ไปเวอร์ไปเล่นไปเล่นบ้านไปเล่นบ้าน
ๆก็อยู่ในวง
เดี๋ยวกูเรียก พี่เล่นอดอปพี่เล่นอดอปแล้วเราได้กลางวงเลยเวอร์ได้กลางวงเลยดักดักตีดังพอ รอไอ้ดอบรอไอ้ดอบกูเรียกไอ้ดอบอะ
มันเดอแกไม่ต้องชุบเขาก็ได้นะ
โอ้โห เวอร์ของน้องมันมันอยู่กับพี่เวอร์ เวอร์หลังเข้าเวอร์หลังเข้าเวอร์
ระเบิดดาวหนึ่ง
หัวแตกมาดิ เวอร์จัดเอเจแม่งเวอร์จัด
ระเบิด
เอ้ย เอ็ม เจ็ดเก้าเวอร์ เอ็ม เจ็ดเก้า
นี่ดิ
เอ้ยอยากเล่นว่ะแต่ว่าแบบอยากเล่น snipe มากกว่า อุ้ย เวอร์ซ้ำศพพี่หน่อยเวอร์ซ้ำศพพี่หน่อย โอ้โหเวอร์ซ้ำศพพี่กูหน่อย โอ้ไม่เป็นไรเอาเร็วเร็วเร็วเล่นได้เอาเร็วเลยแม่งเอ้ยสัตว์ไม่น่าโถมไอ้เหี้ย
ทำแล้ว
สวย ไอ้เวอร์พี่ยิงหัวแตกตรงนั้น snipe อะ
ระวังด้วย
เวอร์มันชุบแบบมึงเห็นบ้างตรงนั้นอะ หน้าหน้ามึงอะตรงไอ้หลังไอ้วอลพี่อะ กูยิงเข้าหัวแม่งน็อกกูไปซ้ำแม่งมันยิงกูหน้าหลัง เวอร์หลังเวอร์
ไม่เกลียดตัว
ตีเสือเอาเป็นอย่างนี้แหละ
ผมผมไม่มียายาแม่งก็หมด
เวอร์พี่ไป
โดนตัวในอ่ะ
เวอร์พี่ไปแล้วเวอร์เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่
บาย